สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ Tarot Card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก ราศีตามศาสตร์ตะวันตก หรือตามศาสตร์สากล ราศีมังกร หรือราศีมกร แคปปิคอน วันที่ 22 ธันวาคม ถึง 20 มกราคม ราศีกุมภ์ Aquarius วันที่ 21 มกราคม ถึง 19 กุมภาพันธ์ ราศีมีน ไพซีส วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ถึง 20 มีนาคม ราศีเมษ แอเรส วันที่ 21 มีนาคม ถึง 20 เมษายน ราศีพฤษภ ทอรัส วันที่ 21 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม ราศีเมถุน หรือราศีมิถุน ชิมินาย วันที่ 21 พฤษภาคม ถึง 21 มิถุนายน ราศีกรกฎ แคนเซอร์ วันที่ 22 มิถุนายน ถึง 23 กรกฎาคม ราศีสิงห์ ลีโอ วันที่ 24 กรกฎาคม ถึง 23 สิงหาคม ราศีกัน เวอร์โก วันที่ 24 สิงหาคม ถึง 23 กันยายน ราศีตุล ริบบ้า วันที่ 24 กันยายน ถึง 23 ตุลาคม ราศีพิจิก สกอร์ปิโอ วันที่ 24 ตุลาคม ถึง 22 พฤศจิกายน ราศีธนู ซากิเทเรียส วันที่ 23 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มกราคม ถึง 19 กุมภาพันธ์ เป็นการทำนายหรือพยากรณ์ของเดือนมีนาคม 2564 ไพ่ที่ได้ใบที่ 1 Knight of Swords ใบที่ 2 7 ถ้วย ใบที่ 3 9 เหรียญ ใบที่ 4 The Emperor ใบที่ 5 Judgment ใบที่ 6 The Tower ใบที่ 7 Page of Pentacles ใบที่ 8 7 เหรียญ ใบที่ 9 The Hermit ใบที่ 10 9 ดาบ คำพยากรณ์หรือคำทำนายของราศีกุมภ์ การเรียน การศึกษา การเรียนอยู่ในระดับไม่ค่อยดี มักใจร้อน เครียด ไม่ปรึกษา ไม่หาตัวช่วย ชอบคิดเองเออเอง การงาน อาชีพ งานประเภทใช้รูปร่างหน้าตา ใช้แรงกาย เช่นงานวงการบันเทิง งานเกี่ยวกับวงการบันเทิง การเงิน ฐานะทางบ้านดีมาก ไม่ต้องทำงานก็มีเงินใช้ มีเงินเก็บ มีมรดกที่เป็นตัวเงิน มีปันผลที่เป็นเงิน สุขภาพ อุบัติเหตุ ระวังอุบัติเหตุจากความประมาท ความใจร้อน การพลัดตกหกล้ม และการเจ็บป่วยจากการนอนไม่หลับ นอนไม่พอ เครียด ความรัก ครอบครัว คนโสดมีเสน่ห์มาก ถูกตาต้องใจคนต่างถิ่นต่างแดน ชาวต่างชาติ หรือผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ หรือมีตำแหน่งบริหาร หรือตำแหน่งที่สูง ส่วนคนที่มีแฟน มีครอบครัว ระวังเรื่องความใจร้อน การหึงหวง การระแวงโดยไร้เหตุผล